ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่ง ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้เป็น วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ คณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ วันนี้ที่ครูจะสอนนะครับ ครูจะสอนเรื่องความชันของเส้นโค้งอ่าความชันของเส้นโค้ง นะครับ เรื่องนี้นะครับ มีบทนิยามอยู่ด้วยกันหนึ่งข้อนะครับบทนิยามบทนิยามเขากล่าวไว้ว่าถ้า y เท่ากับ fx นะครับ สมมุติว่าครูมีฟังก์ชันมาฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เป็นสมการของเส้นโค้งนะครับ มันไปสัมผัสที่จุด x y นะครับครูกำหนดให้มันเป็น x กับ y นะครับ วิธีการหาความชันนะครับ ก็คือหาได้จากลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์นะครับของ f x บวก h ลบ fx ส่วนด้วย h นะครับอ่ะ อันนี้คือสูตรนะครับ อ่ะมีสูตรเดียวนะครับ อ่ะ ที่ครูไฮไลท์นะครับ คือถ้านักเรียนจะหาความชันของเส้นโค้ง ณจุดที่กำหนดมาให้นะครับ ให้นักเรียนใช้สูตรนี้ในการหานั่นเอง นะครับอ่ะอันนี้คือบทนิยามนะครับอ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราลองมาทำโจทย์กันนะครับ นักเรียนจะได้เห็นภาพที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น จากการที่เราได้ฝึกทำโจทย์นะครับ อ่ะมาดูที่ตัวอย่างที่หนึ่งกันเลย ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่า เขาบอกว่า ให้ ให้สมการ เส้นโค้งมาให้นะครับ ก็คือ fx เนี่ยเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวกห้านะครับ แล้วก็ให้หาความชันมาให้ ให้หาความชันนะครับ ที่จุดหนึ่งกับเก้า หนึ่งคืออะไร หนึ่งตรงนี้นะครับ ก็คือ x นั่นเอง ส่วนเก้าอันนี้คืออะไร เก้าก็คือ y นั่นเองนะครับอ่า ให้หาความชันที่จุด x y นะครับอ่ะเราก็เริ่มเลยก็คือ ให้อะไรให้ fx ของเราเนี่ยเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวกห้านะครับ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มาเป็นฟังก์ชันนะครับ ทีนี้ความชันของเส้นโค้งที่จุดอะไรที่จุดหนึ่งกับเก้านะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิม เอาจากสูตรมานะครับอ่ะสูตรเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเขียนสูตร ลิมิตนะครับ h เข้าใกล้ศูนย์อ่า h เข้าใกล้ศูนย์ ของอะไรของ f x บวก h นะครับ แล้วก็ลบ fx นะครับ ส่วน ส่วนอะไรส่วน h นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ดูสีเขียวก่อนที่ครูเขียนนะครับ อันนี้คือสูตรนะครับ ทีนี้เราค่อยดู อันนี้ก็คือสูตรเนาะจากที่ครูไฮไลท์สีเหลืองมานะครับ อ่ะ โอเค สีเขียวคือสูตรนะครับ ทีนี้ ค่อยๆไล่นะครับ อย่างข้อนี้ข้อตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ x x เป็นอะไร x ที่มาใส่ตรงนี้เป็นอะไร ก็ต้องเป็นหนึ่งใช่ไหม หาจากไหนนี่ไงหาจากนี่ไงหนึ่งตรงนี้นะครับโจทย์บอกว่าให้หาความชันที่จุด x เป็นหนึ่งนะครับก็แทน x เป็นหนึ่งอ่ะแล้วก็หนึ่งมาใส่ตรงนี้ ก็จะเป็น f วงเล็บหนึ่งบวก h นั่นเอง นะครับลบอะไรลบ fx x เป็นอะไร x ตรงนี้ใส่อะไร ก็แน่นอนต้องใส่อะไร ต้องใส่หนึ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า x เป็นหนึ่งก็ f วงเล็บหนึ่งแบบนี้เฉยๆนะครับ อ่ะ ไปช้าๆนะครับค่อยๆดูนะครับ ทีนี้อ่ะเราได้อันนี้แล้วนะครับไปต่อนะครับเท่ากับ เท่ากับอะไรก็เหมือนเดิมลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์นะครับอ่ะทีนี้ค่อยๆดู ดูที่ก้อนนี้ก่อน อ่ะก้อนนี้ อ่ะก้อนที่ครูไฮไลท์สีเขียวไว้นะครับ f วงเล็บหนึ่งบวก h อันนี้หาจากไหนหาจากนี่ไงโจทย์ให้ fx มาใช่ไหม เอาตัวที่อยู่ในวงเล็บตัวที่อยู่ในวงเล็บคืออะไรตัวที่อยู่ในวงเล็บก็คือ อันนี้เป็น x ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง อ่ะอันนี้เป็น x ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็จับ ไอตัวที่อยู่ในวงเล็บอะมันเท่ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้น x เราก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวกกับ h นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสรุปก็คือเห็น x ที่ไหนแทนด้วยหนึ่งบวก h ไปเลย นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น ได้เป็น สี่ สี่ x ใช่ไหม x เราเป็นหนึ่งบวก h แล้วนะครับอ่ะหนึ่งบวก h แล้วก็บวก ห้าไป นะครับไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนคืออะไร คือ ไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนนะก็คือ f ของหนึ่งบวก h นั่นเอง นะครับหาได้ไหม f ของหนึ่งบวก h นะครับจับไอ้ตัวที่อยู่ในวงเล็บอะมันเท่ากับ x แค่นั้นเองนะครับอ่ะดูต่อลบ ลบอะไรลบ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง อ่ะเราก็มาดู เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ใช่ไหม เอฟ หนึ่ง แสดงว่า x x เป็นอะไร จับในวงเล็บมันเท่ากับ x ในวงเล็บมันคือหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้ว x ก็เท่ากับหนึ่งนั่นเองเห็น x ที่ไหนจับหนึ่งเข้าไปแทนเลยนะครับก็จะได้เป็น สี่ x x เป็นหนึ่งใช่ไหมก็เป็นสี่คูณกับหนึ่งแค่นี้เองแล้วก็บวกห้านะครับไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนนี้ คืออะไร คือ f หนึ่งนั่นเอง นะครับแค่นี้เอง ในการหา อ่ะแล้วก็ส่วนยาวเลย ปึ๊บปั๊บอ่ะโอเค ส่วนอะไรส่วน h เหมือนเดิม นะครับ h เหมือนเดิม อ่ะทีนี้ค่อยๆไล่นะครับ ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ สี่คูณกับหนึ่งบวก h นะครับได้อะไรก็เอาสี่คูณเข้าไปในวงเล็บก็จะได้สี่คูณหนึ่งได้ สี่นะครับแล้วก็บวกสี่คูณกับ h นะครับก็ได้ สี่ h นะครับ แล้วก็บวกห้า ไอ้ก้อนนี้อ่ะใส่วงเล็บไว้หน่อย ลบ ลบอะไร อ่ะในวงเล็บได้เท่าไหร่สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่บวกกับห้าได้เป็น เก้านั่นเองนะครับหรือสี่บวกห้านั่นเอง อ่ะโอเคนะ อ่ะแล้วก็ส่วนยาว ส่วนยาวปึ๊บปั๊บ ข้างล่างนะครับเหมือนเดิมคือตัว h เหมือนเดิม นะครับอ่า ทีนี้เมื่อนักเรียนคิดมาแล้วนะครับมันจะได้ ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ นะครับ ข้างบนนะครับ สี่บวกห้า ได้เก้านะครับอ่ามันจะตัดกันได้นะครับสี่บวกห้าได้เก้าใช่ไหมเก้าลบกับอีกเก้าอันนี้เก้าลบเก้าเหลือศูนย์นั่นเองนะครับอ่ะก็ข้างบนก็จะเหลือแค่ สี่ h เฉยๆส่วนข้างล่างก็เป็น h ตัวเดียว นะครับอ่ะทีนี้มันมีตัวตัดทอนได้ถ้ามันมีตัวตัดทอนกันได้นักเรียนต้องตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับอ่ะอย่างนี้ h กับ h ก็ตัดได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลืออะไร สี่ ตัวเดียว นะครับ ลิมิตค่าคงที่ตอบค่าคงที่จำได้ไหมค่าคงที่อันนี้คือสี่นั่นเองนะครับจึงตอบสี่ นะครับอ่ะ ดังนั้นความชันของเส้นโค้งที่จุดอะไรโจทย์กำหนดที่ให้หาที่จุดไหนจุดหนึ่งกับเก้าอ่ะก็ใส่หนึ่งกับเก้า นะครับมีค่าเท่าไหร่เท่ากับสี่นั่นเอง นะครับแค่นี้เอง ข้อแรกนะครับ โอเคไปดูที่ข้อที่สอง ข้อที่สองนะครับโจทย์บอกว่าให้หาความชันของเส้นโค้งนะครับซึ่งเป็นกราฟ ของสมการ y เท่ากับสามส่วน x ที่จุดสาม หนึ่งนะครับอ่ะสาม หนึ่งนะครับสามแน่นอนต้องเป็น x ชัวร์ๆหนึ่งก็เป็น y นะครับคู่อันดับนะครับ x y นะครับ อ่ะโอเคทีนี้เหมือนเดิมนะครับก็คือให้ fx เนี่ยมันเท่ากับ สาม เอ็กซ์ นะครับ ไอ้ y อันเนี้ยก็คือ fx นั่นเองนะครับเหมือนกันนะครับ อ่ะโอเค fx เท่ากับสามส่วน x นะครับ ต่อไปความชันของเส้นโค้งที่จุดสาม หนึ่ง เท่ากับอ่ะเหมือนเดิม เอาสูตรมาแทนนะครับ สูตรก็คือ ไอที่ครูเนี่ยระบายไว้สีเหลืองเห็นไหมข้อนี้ x ของครูเป็นสามใช่ไหมครูก็ไปแทนเลยก็เป็น f สามบวก h นั่นเองลบ f fx x ของครูก็คือสามนะครับก็เป็น f สามนะครับเหมือนเดิมเหมือนข้อแรกเลยนะครับอ่ะทีนี้ไล่ต่ออ่ะค่อยๆดูนะครับไปช้าๆอย่างข้อแรกใช่ไหมครูบอกว่า f สามบวก h f สามบวก h มีค่าเท่าไหร่ให้ดูตัวในวงเล็บตัวในวงเล็บนะครับก็คืออะไรสามบวก h นะครับก็จับมันเท่ากับ x นั่นเองเห็นไหมครูเอาสามบวก h จับเท่ากับในวงเล็บนะครับอ่ะก็จะได้ x เท่ากับสามบวก h นะครับเพราะฉะนั้นเห็น x เมื่อไหร่แทนด้วยสามบวก h ไปเลยอ่ะเราก็เริ่มเลยนะครับลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์นะครับอ่ะข้างบนเป็นสามส่วนอะไรส่วนส่วนอะไรส่วน x ใช่ไหมเจอ x ให้แทนด้วยสามบวก h เข้าไปนะครับก็จะเป็นสามส่วนสามบวก h นั่นเองอ่าโอเคต่อไปอ่ะไอไอก้อนเนี้ยก็คือ f ของสามบวก h นะอ่ะต่อไปหาก้อนตรงกลางลบอ่ะทีนี้มาหาก้อนของ f สาม f สาม ใช่ไหม f สาม แสดงว่า x ของเรา x ของเราคืออะไรก็คือสามนั่นเองในวงเล็บเท่าไหร่จับมันเท่ากันนะครับอ่าก็จะได้เป็นสามส่วนด้วยสามแบบนี้นะครับอ่าโอเคแล้วก็ส่วนยาวเลย h ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับอ่าโอเคเนาะงงไหมเนี่ยไม่งงเนาะอันนี้ก้อนนี้นะครับมีค่าก็คือ if บวก สาม h นั่นเองนะครับส่วนไอ้ก้อนนี้ก็คือของ if สามนั่นเองนะครับหามายังไงหามาจากไอ้ตัวนี้นั่นเองนะครับจับมันแทนค่าไปนะครับอ่ะโอเคมาดูต่ออ่ะทีนี้เราได้แบบนี้แล้วนะครับทำอะไรต่อก็ค่อยๆจับมันบวกลบกันนะครับอ่ะก็จะได้เป็นลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์นะครับอ่ะอย่างอันนี้นะครับ อ่าก็จะได้เป็นสามส่วนด้วยสามบวก h ลบสามส่วนสามนักเรียนคิดว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถ้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับสามส่วนสามก็คือหนึ่ง นะครับแล้วก็ส่วนด้วย ส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย h เหมือนเดิม อ่ะโอเคแบบนี้นะครับ ทีนี้ทำอะไรต่อ ก็ทำข้างบนต่อนะครับมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ อ่ะมันสามารถที่จะลบกันได้ไหมถ้ามันเป็นเศษส่วนแบบนี้ตัวส่วนมันยังไม่เท่ากันใช่ไหมเราก็ต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันนะครับถึงจะบวกลบกันได้อ่ะอย่างข้อนี้ดูที่ข้างบนนะครับ ข้างบนนะครับอ่ะเดี๋ยวครูไฮไลท์ไว้ดีกว่า อ่ะไอ้ตัวเนี้ยอ่ะเราจะมาหาสีเหลืองกันนะกันนะครับอ่ะ ก็จะเป็นลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์นะครับข้างบนนะครับ มันลบหนึ่งใช่ไหมตัวส่วนไม่เท่ากันต้องทำให้มันเป็น ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะครับอันนี้สามบวก h เหมือนเดิมลบหนึ่ง หนึ่งก็คือ ให้เอาสาม บวก h อ่ะมันคูณกันข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะครับทำตัวส่วนให้มันเท่ากันนะครับ อ่ะ โอเคแล้วก็ส่วนข้างล่างก็คือ h นั่นเองนะครับอ่า โอเค อ่าโอเค ไอ้ตรงสามบวก h นี่เข้าใจไหม ก็คือครูมันมีหนึ่งใช่ไหม ครูคูณทั้งบนและล่างไงคูณทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับหนึ่งคูณบน แล้วก็หนึ่งคูณข้างล่าง นะครับจริงๆมันคือหนึ่งไอ้หนึ่งอันเนี้ยมันคือหนึ่งส่วนหนึ่งใช่ไหม ครูก็ทำตัวส่วนให้มันเท่ากันนะครับโดยการเอาสามบวก h อ่ะมันไปคูณข้างบนแล้วก็คูณข้างล่าง เนาะอ่ะทีนี้ส่วนข้างล่างอันนี้ก็คือ h อ่ะโอเค ทีนี้ทำต่อ ก็จะได้เป็นสาม ลบ กับ หนึ่งคูณกับสามบวก h นะครับก็จะได้วงเล็บสามบวก h แบบนี้นะครับแล้วก็ส่วน ส่วนอะไรส่วนสามบวก h แบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนยาว h อีกทีหนึ่ง นะครับ ดูดีๆนะครับระวังเครื่องหมายตรงนี้ระวังเครื่องหมายนะครับอ่ะ ทำอะไรต่อ ลบใช่ไหมกระจายลบเข้าไปข้างในก่อน นะครับกระจายลบเข้าไปข้างในก่อนนะครับก็จะได้เป็นสามลบสามแล้วก็ลบ h แบบนี้ อ่าแล้วก็ส่วน สามบวก h แบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วน h อีกทีหนึ่งส่วน h อีกทีหนึ่งก็คือ ง่ายๆก็คือเอาไปคูณ h ตรงนี้ได้เลย นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่าถ้านักเรียนเจอ หนึ่งส่วนสองแล้วก็ส่วนสามแบบนี้มันจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เปลี่ยนหารเป็นคูณใช่ไหมคูณ คูณกลับเศษเป็นส่วนจากสามก็จะเป็นหนึ่งส่วนสามนะครับก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนหกนั่นเองนะครับหรือง่ายๆก็คือถ้ามันมีหนึ่งส่วนสองแล้วก็ส่วนสามแบบนี้ ก็เอาหนึ่งส่วนสองไว้เหมือนเดิมนะครับตัวส่วน ตัวส่วนให้เพิ่มคูณสามเข้าไปแบบนี้ นะครับก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนหก มีค่าที่มันเท่ากันนั่นเองนะครับ อย่างอันนี้เหมือนเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างนะครับไอตัวเนี้ยกับไอตัวเนี้ยมันอยู่ตัวส่วนติดกันใช่ไหม ก็เอาไปคูณกันเลยเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับเป็นแบบนี้ เนาะพอเข้าใจนะพอเข้าใจไหมเอ่ย อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เราก็ ไป ดูซิว่าตัวไหนมันบวกลบกันได้บ้าง อ่ะทีนี้ สามลบสาม สามลบสามเหลืออะไร เหลือศูนย์หมดไปนะครับสามกับลบสามหมดไปเป็นศูนย์นะครับอ่ะก็จะเหลือแค่ลบ h ส่วนสามบวก h วงเล็บ h ตัวนี้นะครับ ทีนี้ทำอะไรได้ต่อตัดทอนก็ได้อีกนะครับไอ h ตัวนี้ก็ตัดกับ h ตัวนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบเราก็จะเหลือที่ ลบหนึ่งส่วน สามบวก h นั่นเอง นะครับ อ่ะ จริงๆต้องแทนลิมิตเนาะลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์อ่ะต้องเขียนแบบนี้ไปด้วยนะครับอ่ะทีนี้ทำอะไรต่อ ทีนี้ h ของเราเข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหมเราก็เอา h แทนไปเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้แล้วเท่ากับลบหนึ่งส่วน สามนั่นเอง นะครับอ่าโอเค ความชันของเส้นโค้งที่จุดอะไรอ่าเส้นจุดสามกับหนึ่ง นะครับมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสามที่เราหาไปตอนแรกนะครับอ่าโอเค เสร็จแล้วนะครับตัวอย่างที่สอง อ่า ทีนี้ตัวอย่างที่สามนะครับเดี๋ยวเราไปพูดกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ อ่ะทีนี้มาดูต่อนะครับ แบบทดสอบความชันของเส้นโค้งนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อนะครับเดี๋ยวครูแสดงให้ดู หนึ่งข้อนะครับ อี เอ็กซ์ สอง อ่ะมาดูที่ อี เอ็กซ์ สอง ครับ โจทย์เขาบอกว่า ให้ เอฟ เอ็กซ์ มานะครับ เอฟ เอ็กซ์ ก็คือเท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก x นะครับ ให้หาความชันที่จุด หนึ่งกับเก้านะครับหนึ่งคืออะไรเหมือนเดิมเลยนะครับหนึ่งก็คือ x เก้าก็คือ y นั่นเอง นะครับอ่ะทีนี้โจทย์ถามว่าให้ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำนะครับก็คือให้ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ สาม x กำลังสองบวก x นั่นเอง นะครับอันนี้คือสมการเส้นโค้งนะครับที่โจทย์ให้มานะครับทีนี้โจทย์ถามต่อว่าไอ้ความชันของเส้นโค้งอ่ะที่จุดอะไรที่จุดหนึ่งกับเก้าอ่ะมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับอ่ะเราก็ทำเหมือนเดิมเลยเหมือนที่เราทำ ตัวอย่างเมื่อกี้นะครับอ่ะ ทีนี้ ก็จะได้ f ของหนึ่งบวก h นะครับ f ของหนึ่งบวก h คืออะไรไอ้ f ของหนึ่งบวก h อันนี้นะครับครูบอกแล้วว่าในวงเล็บอ่ะให้จับมันเท่ากันเลย นะครับเพราะฉะนั้น x เราจึงมีค่าเท่ากับหนึ่งบวกกับ h นั่นเอง นะครับเห็น x ที่ไหนแทนด้วยหนึ่งบวก h เข้าไปทันทีนะครับอ่ะเราก็แทนเลยนะครับเท่ากับ อ่าสาม x กำลังสอง x กำลังสองนะครับก็คือ หนึ่งบวก h นั่นเองหนึ่งบวก h กำลังสองนะครับ อ่ะ เราได้แล้วก้อนแรก อ่ะอันนี้นะ อ่ะยังไม่จบนะครับก็คือบวกกับอะไรต่อบวกกับ x ต่อ x ก็คือหนึ่งบวก h นั่นเอง อ่ะเราได้แล้วนะครับก้อนนี้ก้อนแรก นะครับก้อนต่อไปนะครับ ลบ ลบอะไรต่อ ก้อนต่อไปก็คือเป็นของ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง หาได้จากไหน เอฟ หนึ่ง ก็คืออันนี้เป็น x นะครับ ในวงเล็บก็คือเป็นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จับ x เท่ากับหนึ่งได้เลยนะครับอ่ะ เราก็ทำเลยนะครับ อ่าก็เป็นสาม x กำลังสองก็คือแทน x เป็นหนึ่งเนาะก็จะได้เป็นหนึ่งกำลังสองบวกกับ x x ก็คือหนึ่งนั่นเองอ่ะก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับก็คือ เอฟ หนึ่ง และก็ ส่วนยาวไปเลยนะครับส่วนยาว ส่วนข้างล่างนะครับก็คือ h นั่นเอง นะครับอ่าเข้าใจไหม อ่าโอเค นะครับ ก็คือ ไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนนี้ อันเนี้ยมันก็คือค่าของ x ของหนึ่งบวก h นั่นเองส่วนอีกไอ้ค่านี้ทั้งก้อนนี้ มันก็คือไอ้ค่าของ f หนึ่ง นั่นเอง นะครับหาจากไหนหาได้จากนี่ fx นั่นเองนะครับตัวในวงเล็บเป็นอะไรจับมันแทนค่าให้มันเท่ากันนั่นเอง นะครับอ่ะทีนี้ดูต่อ เท่ากับอะไรต่อทีนี้เราค่อยๆทำนะครับ หนึ่งบวก h กำลังสอง หนึ่งบวก h กำลังสองกำลังสองสมบูรณ์นะครับลืมหรือยังกระจายอย่างไร อ่ะก็ค่อยๆเริ่มทำนะครับสามเหมือนเดิมนะครับวงเล็บ หนึ่งบวก h กำลังสองนะครับเปรียบเสมือนตัวหน้านะครับ อ่ะเดี๋ยวครูขอเขียนใหม่ดีกว่า อ่าแบบหนึ่งนะอ่ะโอเค เท่ากับ อ่า สาม วงเล็บ หนึ่งบวก h กำลังสอง หนึ่งบวก h กำลังสองเปรียบเสมือนว่า ไอหนึ่งอันเนี้ยก็คือด้านหน้านะครับไอ h อันเนี้ยก็คือด้านหลังนะครับสูตรกำลังสองสมบูรณ์มีค่าว่าหน้ากำลังสองหน้าก็คือหนึ่ง หนึ่งกำลังสองนะครับก็คืออ่ะหนึ่งกำลังสองก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับบวกสองหน้าหลังสองหน้าหลังคืออะไร หน้าก็คือหนึ่ง หลังก็คือ h นะครับบวกสองหน้าหลังก็คือเอาสองไปคูณหน้าไปคูณหลังนะครับสองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณกับ h ก็ได้ สอง h นะครับก็คือบวก สอง h นั่นเอง ต่อไปบวก หลังกำลังสองหลังกำลังสองหลังก็คือ h ก็จะกลายเป็น h กำลังสองนะครับแบบนี้นั่นเองอ่ะเราได้แล้ว อันนี้ก็คือบวกหนึ่งบวก h เหมือนเดิม นะครับอ่ะอันนี้คือก้อนแรก ลบอะไรก้อนหลังสามคูณกับหนึ่งกำลังสอง หนึ่งกำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับสามคูณหนึ่งก็ได้สามนะครับอ่ะก็ได้สามบวกหนึ่ง อ่ะอันนี้ก้อนด้านหลัง นะครับอ่ะแล้วก็ส่วนไปเลยปึ๊บค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูข้างล่างก็เป็น h เหมือนเดิม นะครับที่ทำอะไรต่อสามมันอยู่นอกวงเล็บใช่ไหมแจกแจงเข้าไปได้ในวงเล็บทั้งสามตัวเลยนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะได้เป็น สามคูณหนึ่งกำลังสอง หนึ่งกำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่ง สามคูณหนึ่งเป็น สาม นะครับบวก สามคูณสอง h ได้ หก h นะครับบวกสามคูณกับ h กำลังสองมีค่าเท่ากับ สาม h กำลังสองนะครับแล้วก็บวก หนึ่งบวก h นั่นเองอ่ะอันนี้ไอ้คือก้อนข้างหน้า นะครับ และลบก้อนข้างหลังสามบวกหนึ่งเป็น สี่ นะครับสามบวกหนึ่งเป็นสี่ อ่ะแล้วก็ส่วนยาว ส่วนยาวไปเลยส่วนยาว h นั่นเอง อ่ะใกล้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ทำอะไรต่อ ดูซิว่ามันมีตัวอะไรบวกกันได้ลบกันได้บ้าง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ใช่ไหมสี่ลบกับสี่เหลือศูนย์หมดไหม หมดนะครับตัวเลขหมดแล้วนะครับก็จะเหลือ ตัว h อะไรรวมกันได้ไหมอ่ะ อันนี้ได้ สาม h กำลังสองเหมือนเดิม หก h บวกกับ h มีค่าเท่ากับ เจ็ด h นั่นเองนะครับตัวเลขหมดแล้วอ่ะก็ส่วน h นั่นเอง อ่ะถึงตรงนี้แล้วนะครับที่ทำอะไรต่อ ดึง ดึงอะไรได้ h กำลังสองกับ h ดึงออกได้นะครับ ดึง h ออกได้อ่ะครูเขียนตรงนี้แล้วกันก็จะได้ h คูณอะไร สาม h บวกเจ็ดนั่นเองนะครับเห็นไหม อ่ะเห็นไหมเอ่ย h มัน สามารถที่จะดึงออกนอกวงเล็บได้นะครับอ่ะตอนนี้ก็ส่วน h เหมือนเดิม นะครับทีนี้ตัดต่อ h ตัดกับ h ได้ไหมได้นะครับนักเรียนต้องดูด้วยว่าตัวที่มันสามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ให้ตัดนะครับตัดได้ให้ตัดนะครับอ่ะเราก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ ตอบก็คือลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์นะครับของอะไรเหลือ สาม h บวกเจ็ดนั่นเองทีนี้เขาบอก h เข้าใกล้ศูนย์แสดงว่าเราต้องแทน h เป็นอะไร เป็นศูนย์นะครับ สาม สามคูณกับ h h เป็นศูนย์ สามคูณศูนย์ได้ศูนย์หมดไหม หมดนะครับศูนย์บวกเจ็ดมีค่าเท่ากับ เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นจะได้ลิมิต เจ็ดนะครับจำได้ไหมลิมิตค่าคงที่ตอบอะไร ตอบค่าคงที่นะครับข้อนี้ค่าคงที่คือเจ็ดใช่ไหมอ่าเราก็ตอบเจ็ดได้เลยนะครับ คำตอบก็คือเจ็ด นั่นเอง อ่าแล้วก็ความชันคืออะไรที่จุดไหนที่จุดหนึ่งกับเก้านะครับโจทย์ให้มา โอเคไหมเอ่ย อ่ะโอเคนะครับที่เหลือก็นักเรียนลองไปทำนะครับ ข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสามข้อสี่นะครับนักเรียนลองไปฝึกทำนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ